ซึ่งเรื่องเหล่านี้นะครับ เรื่องเหล่านี้ หากเรื่องใดก็ตาม ที่เราสามารถที่จะเสียบปลั๊กและเดินหน้า เราจะทำทันที ดีไหมพี่น้อง อันนี้เรื่องแรก เรื่องที่สองนะครับ เรื่องไหนที่มันยังไม่จบและยังมีปัญหาที่เราจะต้องแก้ไขร่วมกัน คณะกรรมการในการขับเคลื่อน ซึ่งคณะกรรมการจำนวนของคณะกรรมการก็เป็นอย่างที่เราเคยทำกันมานะครับจำนวนเท่าไหร่ของภาครัฐเท่าไหร่ของพวกเราเท่าไหร่ ซึ่งเรื่องนี้นะครับ เดี๋ยวท่านรองดร.โจท่านรองปลัดนะครับ ท่านจะประสานกับพวกเราต่อนะครับ ในวันพรุ่งนี้มีการประชุมครม.ผมจะนำเรื่องนะครับ ผมจะนำเรื่องนะครับรายละเอียดที่เราได้เจรจากันวันนี้นะครับ รายงานให้ครม.รับทราบนะครับ แล้วจะหาแนวทางว่าณเวลานี้ท่านนายกรัฐมนตรีท่านไปราชการต่างประเทศ ท่านได้มอบหมายให้ท่านรองภูมิธรรมรักษาการนายกรัฐมนตรี ผมก็จะขออนุญาตจากท่านรักษาการว่าท่านจะมอบหมายให้รัฐมนตรีท่านใดหรือท่านจะรับผิดชอบเองในการเจรจาหรือเดินหน้าปัญหาต่างๆ ในกรอบ 6 ข้อที่เราคุยกันนะครับ ก่อนเราทำอย่างนี้ก่อนที่จะตั้งคณะกรรมการหากยังไม่จบนะครับ นั่นหมายความว่าเรื่องใดก็ตาม หากท่านมอบหมายให้ผมทำในส่วนที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ผมก็จะทำให้มันเร็วที่สุดดีไหมพี่น้อง ส่วนเรื่องไหนก็ตามที่มันขึ้นอยู่กับเจ้ากระทรวงอื่นนะครับ ก็เดี๋ยวให้ท่านรักษาการนายกท่านประสานไป มันจะได้จบเป็นเรื่องๆไม่ได้ค้างคาไว้นานอย่างนี้ ดีไหมพี่น้อง ส่วนเรื่องรายละเอียดต่างๆ เดี๋ยวสปน.นะครับ โดยดร.โจก็จะหารือกับแกนนำพวกท่าน หากรอบแนวทางที่จะนำเสนอแจ้งครม.รับทราบในพรุ่งนี้ ดีไหมพี่น้อง หมดเรื่องแล้วครับ <laughs> ท่านรองโจ๊กมีอะไรไหมครับ ท่านไม่มีนะครับ เอาเป็นว่าพวกเราจะทำงานให้ไว ดีไหมพี่น้องนะครับ เราอะไรนะครับ แน่นอนต้องจำได้ครับ และทำให้ได้ด้วยนะครับ ดีไหมน้องจา <laughs> เชิญครับ
ครับก็ต้องขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีแล้วก็ท่าน ติดตามมาด้วยนะครับ ว่าในวันนี้นะครับ เราก็พี่น้องก็อย่างน้อยนะครับ ก็คือตลอดระยะเวลาที่มาอยู่ที่นี่ตั้งแต่วันที่8เนี่ยนะครับคืนวันที่7จนถึงวันที่8เนี่ยก็เหนื่อยล้านะครับ แต่ว่าพอมาได้ยินวันนี้เราก็รู้สึกดีใจนะครับ ว่าปัญหาของเราเนี่ยคงจะคืบหน้านะครับ แล้วก็ได้รับการแก้ไขอย่างรวดเร็วและทันท่วงที แต่ว่าในเบื้องต้นนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยเพื่อเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างภาครัฐกับพี่น้องสมัชชาคนจนเนี่ยนะครับ ถ้าจะเป็นไปได้นะครับ ผมก็คิดเป็นไปได้แหละเพราะว่าจริงๆแล้วอำนาจก็อยู่ที่พวกท่านทุกคนนะครับ ว่าตอนนี้ถ้าเกิดสามารถที่จะเป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างสัมพันธ์อันดีต่อกันเนี่ยผมคิดว่าไอ้รั้วกำแพงเหล็กที่อยู่ด้านหน้านะครับ ที่ ขั้นระหว่างสะพานมัฆวานที่จะปิดกั้นพี่น้องที่ไม่ให้ออกไปไหนเนี่ยนะครับ ที่ทางฝั่งนู้นเนี่ยนะครับ ก็อยากจะให้ ในส่วน อย่างน้อยเนี่ยมันจะได้ทำให้พี่น้อง สบายใจ เรา มาอยู่ด้วยกันมันไม่มาต้องเผชิญหน้ากันไม่ต้องมาแบบฝ่ายนึงก็ต้องจับผิดกันอยู่หรือฝ่ายที่ต้องจะทำเนียบหรือเปล่าอะไร มันอย่าง จุด จะ เปิดโต๊ะเจรจาด้วยความสบายใจกันทั้งสองฝ่ายไม่คิดว่าคนจะต้องพกดาบมาอยู่ข้างหลังกันครับ อันนี้ก็ต้องขอความอนุเคราะห์ด้วยครับครับ
ครับครับ เดี๋ยวอย่างนี้นะครับอย่างนี้นะครับก็กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องนะครับนะว่าในส่วนของ รั้วนะครับที่เราตั้งไว้เนี่ยนะครับนะก็เพื่อให้การจราจรสะดวกนะครับ บางครั้งก็มีเส้นทางขบวนเสด็จบ้างอะไรบ้างนะครับนะฮะก็เดี๋ยวอย่างนี้เดี๋ยวในความประสงค์นะครับ ในความประสงค์เนี่ยเดี๋ยวผมขอไป หารือนิดนึงนะครับนะเพราะว่าการจะเอารั้วออกเนี่ยมัน มีคำสั่งมีข้อบังคับอะไรอยู่นะครับนะเดี๋ยวอันนี้ผมรับไปเองนะครับนะแล้วเดี๋ยวผมจะไปแก้ไขปัญหากับพี่น้องนะครับนะเดี๋ยวนี้ผมรับไปเองนะครับนะแล้วเดี๋ยวผมไปร่วมกันดูนะครับนะแล้วเดี๋ยว เมื่อผมแก้ไขปัญหาเสร็จแล้วอาจจะคุยกับพี่บารมีอีกทีหนึ่งนะครับนะฮะเพราะฉะนั้น เราก็ผมก็ต้องฝากนะครับว่าวันนี้พ่อแม่พี่น้องมาเนี่ยนะครับผมก็ชื่นชมนะครับว่าท่านอยู่ในการชุมนุมที่สงบนะครับนะสงบนะครับแล้วก็เรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้น ในส่วนของผมเองซึ่งเข้ามากำกับเนี่ย ก็ต้องเรียกว่าเราจะอยู่ด้วยกันโดยที่ไม่มีความหวาดระแวงกันนะครับนะแล้วผมก็จะดูแลความปลอดภัยของทุกคนนะครับนะอย่างดีที่สุดนะครับนะแล้วก็รวมถึงการอำนวยความสะดวกในเรื่องต่างๆที่เราทำให้ได้นะครับผมนะฮะเพราะฉะนั้นขอให้ท่านสบายใจนะครับครับผมนะฮะขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากๆครับ ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยว
โอเคนะฮะก็เรียบร้อย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เรียบร้อยเดี๋ยวเราเดินไปข้างหน้า
ครับขอให้พี่น้องสมัชชาคนจนตบมือให้ กับทั้งสี่ท่านนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นหรือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีอีกอันหนึ่งนะครับ ที่อย่างน้อยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทั้งตัวแทนจากทางรัฐบาลนะครับ ที่มีความตั้งใจและมีความจริงใจที่จะแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องสมัชชาคนจน
ขณะนี้นะครับบิ๊กโจ๊กก็เจอกับ พรรคก้าวไกลนะครับคุณพริษฐ์ที่รออยู่ตรงทางลงเวทีนะครับ
นะครับก็ นะครับเนื่องจากสถานที่คับแคบนะครับ
นี่ก็
ก็ต้องขอขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่มาร่วมนะครับ
เป็นจานะครับ เดี๋ยวเราจะตาม
มาร่วมทำข่าวนะครับ
บิ๊กโจ๊กนะครับไปกันที่พี
ถ่ายทอด กิจกรรมในวันนี้หรือถ่ายทอดการเจรจาในวันนี้
เลยนะครับ
ซึ่งเมื่อกี้นะครับเราทุกคนก็ทราบร่วมกันแล้วว่าในส่วนของข้อตกลงนั้น